สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาดูมะนาวแป้นดกพิเศษที่ตัดกิ่งปักชำ ที่เป็นกิ่งเล็กๆ แต่ดูดิ เขาติดดอกออกลูกแล้ว มองนี้นะ มองนี้จะมีมะนาวที่ตัดกิ่งปักชำทิ่มๆไว้ แบบไม่ได้ควบแน่นนะ หลายต้นเหมือนกัน ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้อง ขอเวนคืนที่นะ มองนี้ที่เราแบบตัดโน่นตัดนี่มาทิ่มๆมาปักชำไว้เนี่ยอย่างมันปูเห็นป่ะตัดกิ่งปักชำเนี่ย peanut butter ของน้องหนวดก็ตัดกิ่งปักชำ แล้วก็ไอ้นี่ก็เป็น พุทรานมสดที่ตัดกิ่งปักชำ มองนี้สารพัดที่ตัดกิ่งปักชำผักชีช้างตัดกิ่งปักชำไม่ใช่ผักชีลาแล้วนะตอนนี้รู้แล้ว แล้วก็ มะเฟืองที่ตัดกิ่งปักชำมะเฟืองหวานหรือเปรี้ยวจำไม่ได้ พวกเนี้ย นี่ เราคงจะต้อง อัญเชิญ คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอมด้วยนะจ๊ะ เนียมหูเสือ มองนี้ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวล เราจะขอเวนคืนพื้นที่ เพราะเรา ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ โดนแดด โดนแดด เราจะเตรียม ปลูกอย่างอื่น นี่พี่ดาบัตเตอร์ของน้องหนวดนะจ๊ะงามไหมที่ตัดแต่งกิ่งไปถ้าใครจำคลิปเราได้ที่ตัดแต่งกิ่งไปเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม แล้วก็เอากิ่งไปปักชำได้นะ กิ่ง peanut butter น่ะสามารถปักชำได้นะ ถ้าปักชำแบบควบแน่นก็ได้ เพาะจากเมล็ดก็ดีประมาณปี2ปีก็ได้กินแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็รอตอนนี้ แตกมาเต็มเลย ใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดียโชสุขอินนะจ๊ะทุกคน ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ไปดู ไปอุดหนุน ไม้ด่าง บอนสีได้ หม่อน น้องหนวดเขาทำขายน้องปอ เขาทำขายเป็นอาชีพเพราะฉะนั้น รับรองได้ไม่มี อะไรที่ทุกคนจะต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับการ คดโกงใดๆทั้งสิ้น คนที่ไปโดนโกงอยู่ใน พวก เฟซไม่รู้บางที ตัดสินใจซื้อ โดยที่ไม่ได้เช็คข้อมูลต่างๆโดนโกงกันไปแถว น่าสงสารไอ้พวกโกงนี่ก็แช่งไว้ให้มันมีอันเป็นไปทุกคน กรรมจะตามสนองมัน เร็วๆนี่แหละ อันนี้เป็นมะเขือเปราะม่วง นี่เดี๋ยวเอาไปทำเมล็ดพันธุ์แต่เนี่ยมะเขือเปราะม่วงเป็นอะไรที่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะ เนี่ย ซึ่งถ้าเราเอาไปตัดปักชำมันทิ่มๆมันก็ติดอ่ะ มันติดง่ายดี แต่เราไม่มีที่จะปลูกแล้วโหแบบ เราถึงจะต้องเวนคืนที่ นี่ยังไม่ได้มาตัดเอาไปปักชำเลยนะเนี่ย โตไหมนี่ตัดหลายรอบแล้วนะ ชบาเมเปิลของน้องเมวดี ที่น่ารักของพี่ เนี่ยเอาไป ตัดปักชำติดง่าย รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆเราชอบที่สุด ใครสนใจซื้อไปที่เมวดีปลูกผักบนดาดฟ้านะจ๊ะ โตดีไหมไหนดูซิ ใช้ได้นี่โตดีนะเนี่ยมะเขือลายของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นไปดูที่ช่องสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น นะจ๊ะทุกคน เนี่ยของน้องเมย์ทั้งนั้นเลยที่ตัดกิ่งปักชำตัดเอาไปทิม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 ติดง่ายๆเนี่ยกระจายไปทั่วรอบบ้านแล้วเนี่ย เห็นไหมเต็มไปหมดเลย อันนี้เดี๋ยวก็ต้อง มองนี้อันนี้ อาจจะต้องเวนคืนเหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวล จะต้องเวนคืนไม่มีที่จะปลูกแล้วอันนี้ป๊าป๊าเก็บไปกินแล้ว เฮ้ยมีใครมาขโมย นี่ เห็นป่ะ มีคนมาขโมยเนี่ยอย่างเงี้ยเด็ดไปเนี่ยบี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 เดี๋ยวก็เกิด เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยบีบีเดี๋ยวก็เกิดไม่ต้องไปบะอะไรนะ ลงเอาลงดินเดี๋ยวก็เกิดแล้วเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวโดนน้ำโดนความชื้นเขาก็เกิด ไม่ต้องไปบ่มไปแช่ไปอะไรใดๆทั้งสิ้น เมล็ดพันธุ์ไหนที่เขาสมบูรณ์ถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้วทุกคนจะไม่มีการยุ่งยากในการปลูกเลยนะจริงๆแต่ดินต้องไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป ดินต้องเหมาะ แก่การเพาะปลูกจะรอดไหมจ๊ะไม่รอดไม่เป็นไรนะ <laughs> แก้วมังกรของน้อยทำสวนใครชอบฟังเพลงเพราะๆไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคนแล้วจะไม่ผิดหวังพอๆน้องหนวดน่ะน้องหนวดเนี่ยน้องน้อยเนี่ย นักร้อง แบบ เดบอนทูบี เกิดมาเป็นนักร้องได้เลยพวกนี้ แม่บีปลูกผักอุ้ยตายแล้วต้นแค่เนี้ย แตงกวาของน้องบี เนี่ยดูดิ อ๋อออกมาหน่อย อุ้ยตายตะมุตามีอ่ะใครสนใจกระท่อมไปซื้อที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน โอ้โหเดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงละ จะรอดไม่รอด ไม่มีที่เห็นไหมเราต้องเอากระถางมาวางไว้เนี่ย อันนี้ที่หมักดินไว้ แล้วเราทดลองเอาลงดินไปนะตายครับท่านแสดงว่าเป็นกรด นี่ คือเอา ลงไปเป็นกรดทีนี้รอว่า ถ้ามีต้นยงต้นหญ้าขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยนี่นะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาโรยๆก่อน ถ้าขึ้นแสดงว่าโอเค แต่ก็อีกอ่ะบางทีดินนะ ต้นไม้บางชนิดก็ไม่ชอบเหมือนกัน เอาใจยากต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็คอยสังเกตไปนะพวกเรา เนี่ยอย่างเงี้ย จะพิสูจน์ได้ยังไงว่าดินหมักได้ที่ยัง เราต้องดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้ว แต่เราเวลาเราหมักตอนนั้นเราไม่ได้กระจายทั่วเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีอะไรขึ้นมาฮะ งอกๆขึ้นมาแสดงว่าดินโอเคแต่ยังเพราะนี่มันอยู่บนหน้าดินนะ เนี่ยเห็นขึ้นมาแบบเนี้ย เรายังไว้ใจไม่ได้นะอันนี้เราไม่รู้ว่าอะไร แต่ถ้ารากลงไปจนถึง ชั้นที่เราหมักเศษอาหารไว้อะถ้าเศษอาหารยังไม่ย่อยสลายดี รากจุ่มลงไปปุ๊บ ตายเลยเป็นกรด เพราะฉะนั้นต้อง รอดูกันยาวๆ ถ้ามันจะหมักได้ที่ไม่ได้ที่ให้สังเกตได้ชัดๆเลยอ่ะอย่างเงี้ยเอาเนี้ยอ่ะโอเค อ่ะรูดไป โรยเลย หน่วยกล้าตาย <laughs> กะเพราแดงอันนี้เอากระเพราแดงเป็นหน่วยกล้าตายก่อนนะจ๊ะ แดดเริ่มมาแล้วพอดีวันนี้สายโอ๊ย เนี่ยโรยไปอย่างนี้แหละ พอดีวันนี้ รดน้ำ รอบบ้าน งานเยอะงานเยอะ เรา ทั้งสวนนะทำคนเดียวงานบ้านก็ทำคนเดียวงานเราเยอะทำช่อง YouTube อีกหลายช่องหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ไม่หาไม่ได้หรอกพวกเราทุกคนเลย นะ มีเงินสักก้อน ฝากหุ้นกู้ กิน ดอกเบี้ยกินเงินปันผล เนาะ จะได้ไม่เหนื่อยพอแก่มากๆแล้วทำอะไรไม่ไหวแล้ว บางคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเกษียณแล้วจะไป ทำไร่ทำนาทำสวน ทำกิจการเกี่ยวกับเกษตรสวนผักส่งออกมันไม่ได้เลยมันเฒ่าแล้วอ่ะมันหมดแรงถึงตอนนั้นหมดแรงแล้ว หมดแรงจริงๆอ่ะมันต้องทำตอนที่เรามีแรง ต้องทำตอนที่เรามีแรงแล้วก็สะสมเงินเก็บไว้ในวัยชรา เพราะอะไรหรือเปล่า เพราะเวลาเราแก่เฒ่ามากๆแล้วเนี่ย จะหาใครมาดูแล คนที่ดูแลเราได้คืออะไร เงินครับท่าน มีเงินก็จ้างคนอื่นเข้ามาดูแล ถ้าเราไม่มีเงินจะไปจ้าง ใครเขาจะมาดูแลให้ฟรีๆถูกต้องป่ะ มันต้องมีตังค์เนี่ยมีตังค์ ส่วนลูกไม่ต้องไปพึ่งเขา ให้เขาดูแลครอบครัวเขาเอง ลูกพร้อมเมื่อไหร่เขาจะดูแลเราเองแหละ อันนี้โรยต่อ ชีวิตเกิดมาชะตาลำเค็ญพวกเรา ป๊าป๊าไปไหน ไปไหน ซื้อกับข้าว
ตลาด
แล้วป๊าไม่เปลี่ยนเสื้อหน่อยแล้วดู
เนี่ย
ป๊าป๊าสวัสดีกัน ป๊าป๊าเราไปตลาดป๊าป๊าเราเป็นพ่อบ้าน <laughs> ป๊าป๊าเป็นคนหากับข้าวเข้าบ้านนะจ๊ะอ่ะไปเลย ป๊าป๊าหากับข้าวกับปลา มาให้เรากินกับแม่ นี่เห็นนี่ไหม เนี่ย นี่คือผัก แพรว เด็ด เด็ดแล้วจิ้มเลย เนี่ยจิ้มเลยจิ้ม เอาไม่กล้าจิ้มตรงนี้แต่ตรงนี้จิ้มได้แล้ว เพราะตรงนี้ไอ้นั่นนานแล้ว เนี่ยเห็นป่ะผักแพรวแต่ทีนี้เราทำตอนเช้า เราต้องหาอะไรมาครอบให้เขาก่อน หาแก้วมาครอบนะ เดี๋ยว เด็ดใบออกหน่อย นี่ ต้องหาแก้วมาครอบกัน แดดเผาเพราะว่าเราเด็ดทำตอนเช้าต้องกันไว้ก่อน สู้กันต่อไปนะพวกเราสู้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 กันให้สุดชีวิตเลย สู้กันหาเงินกันต่อไป นะจ๊ะ เพราะว่า ไม่หาไม่ได้อย่างที่บอกนะ รายจ่ายมันจี้ตูดพวกเราอยู่นะ จี้จี้จี้ รายจ่ายมาเดินนำหน้า รายรับมันต้องเข้ามาไม่เข้ามา ค่าน้ำค่าไฟนี่ ไม่ได้ใช้ฟรีๆ เราไม่ได้ใช้ฟรีๆนะ ถ้าฟรีก็ดีสิ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายใช่ไหม หาอาหารกินปลูกผักกิน ถ้าไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟมันก็ดีสิ แต่นี่ไม่ได้พวกเราทุกคนมันมีค่าใช้จ่ายทุกคนมีค่า <laughs> พวกเราเป็นคนมีค่าขนมคณีคณีขนันสารพัดจะค่า อันนี้เราจะคิดว่า มันเป็นส้ม แต่ไม่แน่ว่าส้มจี๊ดหรือว่าส้มเขียวหวานหรือว่าส้มอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ เวลาปลูกเอาเม็ดมาโรยไว้เนี่ยเห็นไหมว่ากิ่งของพีนัทบัตเตอร์ของน้องหนวดเนี่ยที่ปักชำไว้นานมากแล้วนี่เขาเริ่มโตแล้วนะ นี่ก็กิ่ง peanut butter ของน้องหนวด กิ่ง peanut butter นี่ ตัดมาทิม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 หลายๆกิ่งนะบางคนบอกว่าตัดแล้วมันไม่ติด ตัดแล้วมันไม่ติดเลยอะไรเงี้ยตัดมันหลายกิ่งหลายๆขนาด เอายอดไปปักชำแบบควบแน่น หลายคน ถ้าพิมพ์เข้าไปว่าปักชำแบบควบแน่น ทุกคนจะเห็นเลย นะ ไปแล้วโอ้งานเยอะ สู้กันต่อไปนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยจ้าทุกๆคน ไปละ แค่นี้นะ